ปลาหมึกค่ะพี่น้องนี่จะมาผัดกะเพราเด้อเขาเอิ้นปลาหมึกกระดองปลาหมึกหอมบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนู ผัดกะเพราปลาหมึกหอมปลาหมึกกระดองนะคะ นี่คือลอกหนังแช่เกลือแล้ว มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นผัดกะเพราค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยจ้า อันนี้ก็คือปลาหมึกด้วยค่ะปลาหมึกกระดองปลาหมึกหอม อันนี้ก็คือหนวดมันค่ะ เราก็จะหั่นหน่อยนึง เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ อันนี้คือหนวดมัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ผัด อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แช่เกลือเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็จะมาหั่นนะจ้า หั่นผัดกะเพราค่ะ หั่นผัดกะเพรากันนะคะทุกคน หั่นปลาหมึกผัดกะเพรากัน ตัวหนึ่งก็ได้เยอะนะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ เราก็จะมาตำพริกตำกระเทียมกันนะคะ อันนี้หนวดใหญ่ด้วยค่ะ หนวดใหญ่ ปลาหมึก ปลาหมึกตัวใหญ่ อืม ปลาหมึกตัวใหญ่นะ มันก็จะมีตัวเล็กปนมาสักตัวสองตัวนี่แหละ เราก็จะมาหั่นผัดกะเพรากันนะคะทุกคน แช่เกลือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เอาอีกสักหนวดเนาะ เอาอีกสักหนวดเนาะ เอาอีกสักหนวดหนึ่ง หนวดมันผัดอร่อย กรุบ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 ดีเนาะ ผัดเผ็ดๆสักหน่อยเนาะ เราก็จะมาตำกระเทียมกันค่ะทุกคน ตำกระเทียมนะคะ พอหรือยัง พอหรือยัง นี่ก็จะมีปลาหมึกกล้วยปนมาสองตัว แค่นี้ก็ได้ผัดจานหนึ่งแล้วนะคะทุกคน มาดูวิธีทำผัดกันเลยค่ะ เราก็จะมาใส่พริกตัวนี้หน่อยนะ เพิ่มความอร่อย น่ากินนะพริกสดเนี่ย แล้วก็ตำพริกขี้หนูกับกระเทียมค่ะทุกคน แล้วก็ใส่พริกตัวนี้ไปหน่อยหนึ่ง มันน่ากินน่ะ พริกสีเขียวนี่มันน่ากินมากเลย เราก็จะหั่นใส่หน่อยหนึ่งเนาะ เป็นพริกสด น่ากินมากๆเลย แล้วก็จะมาตำพริกขี้หนูแดงนะคะ พริกขี้หนูแดงกันนะคะทุกคน มา มาตำพริกขี้หนูแดงกันเลยค่ะ เครื่องผัดกะเพรา นี่พริกขี้หนูแดงนะคะพริกขี้หนูแดงกับกระเทียม มาตำกันเลยจ้าทุกคน ผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆเด้อ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาผัดกะเพรากันนะคะ กระเพราปลาหมึกนะคะ ทุกคน อันนี้กับปลาหมึกกระดองด้วยค่ะปลาหมึกหอมปลาหมึกกระดองค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูวิธีผัดกันเลยจ้าทุกคน ผัดกะเพราแซ่บๆด้วยค่ะ กระทะของเราก็ร้อนแล้ว ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำมันเลยไปเลย น้ำมันพืช ถ้ากระทะร้อนจัดเราก็เบาเบาแก๊สไว้หน่อย เบาแก๊สไว้หน่อย ผัดพริก ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอม ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอม เปิดประตูหน่อยให้อากาศมันออก ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมค่ะทุกคน น้ำมันจะน้อยไปไหมน้ำมันน้อยใส่ไปอีกนิดนึง อืมพอ เพิ่มรสชาติอร่อยนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอม กับกระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเครื่องค่ะ เราก็เติมน้ำเปล่าไปนิดนึง เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะ กันกระทะไหม้ ตามด้วย น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอย ชูรสของเราค่ะ ชูรส ตามด้วยน้ำตาลทราย ขาดก็ได้คือน้ำตาลทรายด้วยค่ะ ขาดไม่ได้คือน้ำตาลทรายนะคะ อย่าทำหวาน ซอสฝาเขียว ตามด้วยรสดีไปหน่อยนะคะทุกคน รสดีของเราก็มี รสดีของเราก็มีนะคะ อ่ะเติมไปหน่อย เพิ่มรสชาติ ซีอิ๊วดำ ผัดผัด ตามด้วยปลาหมึก ปลาหมึกที่เราทำสะอาดแล้วนะ ปลาหมึกของเราที่ทำสะอาดไว้แล้ว ตามด้วยปลาหมึก ตามด้วยปลาหมึกนะคะน้ำหน่อยไปบ่อน้ำหน่อยก็เติมน้ำสักหน่อยนึงเอา เพิ่มรสชาตินะคะตามด้วยน้ำปลาทิพรส ยายไก่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ผัดปลาหมึกก่อนนะคะผัดปลาหมึกก่อน ปลาหมึกของเราก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่พริกไปถ้าใครชอบพริกก็ใส่นะอย่างยายไก่ชอบกินพริกอันนี้มันสดดี ตามด้วยใบกะเพราใส่ลงไป ผัดปลาหมึกนะคะทุกคนผัดปลาหมึกอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ปลาหมึกผัดใบกะเพรา เป็นปลาหมึกกระดองปลาหมึกหอมเด้ออันนี้บ่แม่นปลาหมึกกล้วยนะคะปลาหมึกกระดองปลาหมึกหอม เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันค่ะว่าอร่อยแค่ไหน เริ่มสุกแล้วปลาหมึกมันสุกง่ายดอกค่ะ มันสุกง่าย ชิมรสชาติหน่อยนะคะ ปลาหมึกของเราก็ยังเหลืออีกเป็นชามนะคะผัดได้อีกหลายเวลาซื้อมาตั้งหลาย หลายตัว มาลองชิมกันเลยค่ะมาลองชิมกันเลยนะคะ ปลาหมึกของยายไก่ อืมอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบหวานอีกนิดนึงก็เติมน้ำตาลค่ะ เติมน้ำตาลนะคะ เติมชูรสไปนิดนึงใช้ได้เลยรสชาติพอดีแล้ว อยากให้สีสันสวยงามก็ซีอิ๊วดำเติมลงไป เพิ่มรสชาติอร่อย เผ็ดดีแท้ปะท่านี่ เผ็ด แซ่บหลายเด้อ มาแซ่บน้ำกันจ้ะทุกคน ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ อร่อยอร่อย สุกแล้วปลาหมึกมันสุกไวเนาะ ยายไก่ก็จะชิมอีกรอบนึง อืมอร่อยแล้วนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ แซ่บหลายเด้อ ผัดกะเพราปลาหมึก แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย